เมื่อใดที่เขาท้อ เมื่อใดที่เขาสิ้นหวัง เมื่อใดที่เขาหมดกำลังใจ เขาจะต้องตะโกนออกไปว่า Kattobingu da Ore! สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าหากว่าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะเป็นคลิปแรกในปี 2025 นะครับตั้งใจว่าจะลงวันที่ 1 มกรานะครับผมซึ่งก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับแล้วก็ใครที่ติดตามหมูเก่งแฟนตาซีมาอย่างยาวนานอันนี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้ก็ถือเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับที่จะได้เริ่มแตะของภาคเซอาแล้วนะครับสำหรับเรื่องยูกิโอเนาะที่จริงของยูกิโอภาค 5D อย่างเงี้ยนะครับยังมีเรื่องให้ทำอีกเพียบนะครับแต่ว่าถือฤกษ์แล้วกันนะครับว่าขึ้นปีใหม่แล้วก็อยากเปิดไว้นะครับผมเป็นคำยืนยันเช่นเคยเหมือนที่ผมเคยทำของคลิปภาค 5D อันแรกไปนะครับว่ายูกิโอเนี่ยผมอยากทำอนิเมะไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมภาคเซอาภาค R5 ภาคเรนอย่างเงี้ยนะครับก็เตรียมคอนเทนต์ไว้อยู่เหมือนกันนะครับก็จะค่อยๆทยอยลงมานะครับแล้วก็ใครที่ติดตามหมูเก่งมาอย่างยาวนานนะครับก็อาจจะมีสังเกตบ้างว่าบางช่วงผมก็จะหยุดทำอนิเมะบางเรื่องไปนะครับผมในของปีนี้ก็พยายามเตรียมคอนเทนต์อนิเมะอื่นๆให้เพิ่มมากขึ้นนะครับหลักๆช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะมีเรื่องยูกิกับเรื่องกัสเบลเป็นหลักเนาะแต่ว่าเดี๋ยวก็กะว่าจะเอาเรื่องเก่าๆมาทำแล้วก็หาเรื่องใหม่ๆทำบ้างนะครับซึ่งในภาคเซอานะครับผมถ้าเกิดว่าจะเปิดคอนเทนต์แรกเนี่ยผมอยากทำอะไรที่มันดูสบายๆหน่อยด้วยประเด็นเจาะลึกคำพูดของสึคุโมะยูมะครับผมซึ่งเป็นพระเอกของภาคเซอาเนาะคำพูดนั้นเนี่ยเป็นคำพูดที่ผมเชื่อเลยว่าถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมที่ดูยูกิโอของภาคเซอาที่เป็นเสียงภาคญี่ปุ่นซาวด์แทร็กมาอย่างนี้เนาะน่าจะพอทราบนะครับว่าไอ้สึคุโมะยูมะเนี่ยเขาก็จะเป็น duelist ในสไตล์พระเอกเมื่อเทียบกับของ3ภาคที่ผ่านมาเนี่ยฝีมือในการ duel ของสึคุโมะยูมะผมว่าน่าจะดูด้อยสุดเลยนะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยความ hyper ของเขาไปใส่ในเรื่องของความใจสู้ครับผมและในความใจสู้ของสึคุโมะยูมะนะครับยูมะเนี่ยจะมีประโยคเด็ดประโยคนึงที่ผมเชื่อว่าทั้งเรื่องเนี่ยครับผมอนิเมะมันมีประมาณเท่าไหร่วะ146 ตอนเนาะ2ซีซั่นนะครับซึ่งในอนิเมะ146 ตอนเนี่ยผมเชื่อว่ายูมะน่าจะพูดเป็นร้อยครั้งอะครับซึ่งไอการพูดเป็นร้อยครั้งด้วยคำว่า Kattobingu da Ore อย่างเงี้ยนะครับมันก็มีความหมายของมันอยู่ซึ่งเป็นความหมายที่แบบลึกซึ้งขนาดที่ว่าคนญี่ปุ่นยังต้องมาถกกันเลยครับว่าไอ้คำพูดคำนี้มันมีที่มาที่ไปอะไรยังไงบ้างเนาะอย่างเงี้ยนะครับความหมายว่าอะไรเนาะมันก็เป็นคำศัพท์ที่ค่อนข้างเฉพาะทางในอนิเมะของภาคเซเอานะครับเท่าที่ผมดูอนิเมะของญี่ปุ่นมาเป็นร้อยเรื่องนะครับไม่เคยได้ยินคำพูดว่า Kattobingu จากอนิเมะเรื่องไหนเลยครับผมในความทรงจำผมไม่มีครับผมมีแค่เรื่องนี้แหละครับยูกิโอภาคเซเอานะครับผมซึ่งไอ้คำพูดคำนี้ที่มันมีการขยี้มีการพูดให้เราเห็นตลอดเนื้อเรื่องนะครับก็ต้องบอกเลยว่ามันมีความหมายมีเรื่องราวที่สามารถแตกประเด็นแยกย่อยมาพูดคุยให้ฟังในคลิปนี้ได้เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นความหมายของมันนะครับแล้วก็บริบทการใช้ในเนื้อเรื่องเนาะแล้วก็ เด็ดสุดเลยคือมีเรื่องการเอาไปทำเป็นการ์ดนะครับบอกเลยว่าคำพูดคำนี้อิทธิพลมันเยอะอย่างที่บอกไปนั่นแหละครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะเนื้อหาต่างๆผมใส่ไว้ในแต่ละ chapter แล้วนะครับท่านผู้ชมก็เลือกดูกันได้ตามสะดวกเลยเนาะก็มีทั้งหมด3 chapter เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันทีละเรื่องก่อนเลยครับผมเรื่องแรกนะเราก็ต้องมาพูดถึงความหมายใช่ไหมครับความหมายคำพูดคำนี้นะครับผม search dictionary ไม่เจอครับผมเพราะว่ามันเป็นศัพท์เฉพาะทางที่มีการนำคำมาผสมกันครับซึ่งคำที่ผสมเนี่ยมันมาจากคำว่าคัตโทบิครับผมคัตโทบิมันอารมณ์ประมาณว่าเหมือนแบบพุ่งทะยานอะไรแบบนี้เนาะส่วนมาเป็นคำว่า Kattobingu ได้ยังไงใช่ไหมครับไอ้บิงกุอันหลังเนี่ยครับมันมาจากภาษาอังกฤษซึ่งภาษาอังกฤษก็คือคำว่า ing นะครับผมก็คือแบบว่ามาในรูปแบบของกริยาที่กำลังกระทำอยู่อะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นคัตโตบิที่แปลว่าพุ่งทะยานบวกกับ ing เข้าไปก็จะเป็น Kattobingu ตามเสียงภาษาญี่ปุ่นเป๊ะๆแต่ถ้าเกิดว่าย่อหน่อยก็เป็นคัตโตบิงอะไรพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าคำว่า Kattobingu เนี่ยนะครับผมเคยดูในของช่องทางธรรมชาติแห่งหนึ่งกันแล้วกันนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยยูกิโอภาคเซอาเพิ่งออกมานะแล้วก็มีคำพูดคำนี้ออกมาแล้วเขาก็ต้องทำซับไทยใช่ไหมครับซับไทยตอนนั้นผมจำได้ว่าเขาใช้คำว่าพุ่งทะยานไปเลยตัวฉันนะครับซึ่งไอ้คำว่าพุ่งทะยานไปเลยตัวฉันก็จะมีประเด็นนิดนึงด้วยนะครับไอ้คำว่า Kattobingu เนี่ยมันมีคำจั่วหัวที่มาพูดคุยในคลิปนี้แหละแต่ว่ามันจะมีคำว่า Kattobingu da Ore นะครับผมซึ่งไอ้คำว่า Ore มันก็แปลว่าตัวฉันนะครับส่วนไอ้คำว่า da ที่ใส่เข้ามาตามไวยากรณ์ของภาษาญี่ปุ่นแล้วมันก็เหมือนกับเป็นคำที่แบบพูดออกมาให้มันมีความเป็นรูปประโยคนั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคำว่า Kattobingu da Ore นะครับก็จะแปลว่าพุ่งทะยานไปเลยตัวฉันณเวลานั้นนะแต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครไปดูในของ True ID นะครับผมของ True ID ก็จะมีเวอร์ชั่นถูกลิขสิทธิ์แล้วนะครับของ ยูกิโอ ภาคเซเอาทีนี้ในส่วนของ True ID ที่ถูกลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับเขาก็จะใช้คำว่าพุ่งไปข้างหน้าเลยตัวฉันซึ่งอันเนี้ยก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้ตามภาษาไทยนะครับเนื่องจากว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันค่อนข้างมีความเป็นคำแสลงการพูดภาษาไทยบิดๆนิดๆหน่อยๆอะไรพวกนี้นะครับมันก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรอยู่แล้วเนาะทีนี้ไอ้คำว่า Kattobingu ที่มันแปลว่าพุ่งทะยานไปเลยตัวฉันพุ่งไปข้างหน้าเลยตัวฉันฉันจะพุ่งไปข้างหน้ามันก็จะเป็นคำพูดที่ยูมะเนี่ยติดปากพูดเป็นอันดับต้นๆของเนื้อเรื่องเลยนะครับคือมันเป็นคำพูดประจำตัวของเขานะครับแต่ว่าคำพูดคำนี้มันก็มีที่มาที่ไปนะพ่อของเขาเนี่ยก็เป็นคนที่แบบว่ามีความ hyper มีความใจสู้เหมือนกันเขาก็จะมีการสอนคำพูดนี้ให้กับยูมะแล้วทีนี้ยูมะนะครับผมเนื่องจากว่ารับคำพูดนี้มาจากคุณพ่อแล้วพอเอามาใช้กับตัวเองปุ๊บมันก็จะมีความฮึกเหิมในแบบของยูมะได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยยูมะก็จะใช้คำพูดนี้เป็นคำพูดที่ให้กำลังใจตัวเองเวลาท้อเวลาที่จะแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยเวลา duel เนาะแบบว่าจะแพ้แล้วจะนู่นจะนี่จะนั่นเราจะเล่นอะไรยังไงต่อดีเราจะแพ้การ duel ครั้งนี้หรือไม่อย่างเงี้ยนะยูมะก็จะมีการพูดคำนี้ออกมานะครับและหลังจากนั้นก็จะเป็นสถานการณ์ต่างๆที่จะตามมาได้ไม่ว่าจะเป็นการจั่วเทพณเวลานั้นเลยนะครับได้การที่พลิกสถานการณ์ทันทีหรือจะเป็นการที่แบบว่าใช้เอฟเฟกต์มอนสเตอร์ของตัวเองที่ซ่อนอยู่อย่างนี้ในการที่จะเล่นงานอีกฝ่ายหนึ่งได้คำพูดนี้ก็จะเป็นคำพูดที่ยูมะเนี่ยให้กำลังใจตัวเองเป็นหลักแล้วการที่ยูมะเขามีการพูดแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีบางสถานการณ์บางเวลาที่ยูมะไปพูดให้คนอื่นฟังด้วยครับคำว่าไปพูดให้คนอื่นฟังก็คือเขาจะพูดในลักษณะของการให้กำลังใจซึ่งแบบว่าต้องการ cheer up ใครบางคนหนึ่งให้ฮึดสู้ขึ้นมาปุ๊บแม้ว่ายูมะจะไม่ได้ duel อยู่ตอนนั้นก็อาจจะมีการพูดประมาณว่าไคโตะ Kattobingu da อะไรพวกนี้นะครับมันก็จะมีการพูดแบบนี้ ให้กับไคโตะหรือให้กับแบบชาร์กอะไรพวกนี้ได้ตลอดเวลาเลยซึ่งเป็นคำพูดให้กำลังใจที่บางคนก็จะไม่ get นะครับซึ่งอย่างโคโตริอย่างเงี้ยที่เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเด็กของยูมะเนาะด้วยความที่ว่าคุ้นเคยกับยูมะก็คงชินหูไปแล้วก็คงรู้แหละเวลาที่ยูมะพูดอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีความฮึดในแบบของยูมะแต่ว่าเวลาไปพูดกับคนอื่นอย่างเงี้ยคนอื่นก็อาจจะไม่เข้าใจความหมายนะครับว่ามันคืออะไรยูมะก็อาจจะต้องมีการอธิบายบ้างในบางจังหวะครับผมซึ่งเท่าที่มีการเปิดเผยในเนื้อเรื่องนะครับผมยูมะเคยมีการอธิบายคำพูดนี้ไว้ว่าไอ้คำว่า Kattobingu เนี่ยมันมีคำจำกัดความว่าอะไรยูมะอธิบายให้คนฟังเข้าใจหน่อยซิซึ่งแค่ให้ยูมะอธิบายนะครับแม่งก็มี3ความหมายเข้าไปแล้วคำจำกัดความที่1ที่ยูมะให้เลยก็คือว่าเป็นคำพูดปลุกใจเวลาที่เจอกับวิกฤตเวลาพูดแล้วตัวเองจะรู้สึกว่ายอมแพ้ไม่ได้ประมาณนี้เนาะส่วนคำจำกัดความที่2นะครับผมความหมายในสไตล์ยูมะก็คือว่าดึงความกล้าออกมาแล้วก็พุ่งไปข้างหน้าอันนี้ก็คือจะค่อนข้างตรงตัวตรงความหมายที่มาที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นะครับส่วนคำจำกัดความที่3ในความหมายของยูมะเวลาพูดคำนี้ก็คือไม่ต้องหวาดกลัวต่ออุปสรรคแล้วลุยกันต่อเลยนี่ก็จะเป็น3คำอธิบาย3คำจำกัดความที่ยูมะเคยอธิบายเอาไว้ในเนื้อเรื่องนะครับเอาเป็นว่าคำพูดนี้ความหมายกว้างมากๆเลยจริงๆเนาะเท่าที่ดูมานะครับที่มาก็สื่อความหมายแตกต่างกันแล้วนะครับซับไทยที่เคยดูมาพากย์ไทยที่กำลังมีอยู่ตอนนี้คำจำกัดความที่ยูมะอธิบายไว้ในเนื้อเรื่องเนี่ยเรียกว่าแทบจะไม่เหมือนกันก็แล้วแต่บริบทครับผมให้เข้าใจว่ามันเป็นคำพูดที่พอพูดขึ้นแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็มีแรงใจในการฮึดสู้อะไรบางอย่างให้กำลังใจคนอื่นได้ให้กำลังใจตัวเองได้นั่นเองครับทีนี้หัวข้อที่2ที่ผมอยากจะพูดคุยผมชอบในแง่ที่ว่าเนื่องจากความเป็นคำแสลงของมันเนาะมันก็จะมีการปรับมีการพลิกคำได้แต่มันก็จะคงความหมายคงที่มาของความเป็น Kattobingu ได้ซึ่งคำพูดคำนี้ก็จะมีที่ยูมะเอาไปพูดกับตัวละครตัวอื่นแต่ว่าไม่ใช่คำว่า Kattobingu หรือกระทั่งว่าตัวละครตัวอื่นก็อาจจะมีการใช้คำนี้แล้วก็ไม่ได้ใช้คำว่า Kattobingu อะไรแบบนี้นะครับมันก็จะมีเหตุการณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นซึ่งวันนี้ผมลองยกตัวอย่างมาต้องย้ำว่าไม่ใช่ทั้งหมดในเนื้อเรื่องอาจจะมีการปรับคำมีการใช้คำอะไรพวกนี้ที่ปรับเปลี่ยนจากคำว่า Kattobingu เยอะกว่านี้ก็ได้ซึ่งเดี๋ยวมาดูตัวอย่างที่ผมยกมากันครับผมว่าไอ้คำนี้มันสามารถปรับพลิกไปในสถานการณ์ไหนอะไรได้บ้างนะครับคำที่1เลยก็คือคำว่า Kattobingu นะครับ Kattobingu นะครับไม่ใช่คัตโตะเลยนะมันมาจากคำว่าคัตตะที่แปลว่าชนะแล้วบวกกับคำว่าบิงกุนั่นแหละครับซึ่งอันนี้ก็คือแผลงมาเป็นคำว่า Kattobingu ใช้เวลาที่แบบยูมะชนะในบางสถานการณ์เขาก็จะตะโกนว่า Kattobingu da Ore นะครับความหมายที่ออกจะสื่อว่าเอ้ยพุ่งทะยานไปข้างหน้าเลยตัวฉันก็อาจจะกลายเป็นว่าเฮ้ยฉันพุ่งทะยานไปข้างหน้าจนชนะแล้วก็จะสื่อความหมายไปในทางนั้นได้ส่วนอันที่2นะครับผมทางลบนิดนึงนะครับคือคำว่ากักคาริงกุดาโอเรนะครับกักคาริงกุนะครับมันมาจากคำว่ากักคาริที่แปลว่าผิดหวังนะครับคือ ing ยังอยู่นะครับแต่ว่าบิงกุหายไปแล้วก็เป็นกักคาริบวก ing ก็กักคาริงกุใช้เวลาที่แบบสมมติตัวเองไปช่วยเพื่อนในห้องเรียนแล้วเพื่อนๆที่ได้รับความช่วยเหลือก็แบบอาจจะไม่สำนึกบุญคุณของยูมะเลยยูมะก็จะแบบมีน้อยๆแล้วก็ตะโกนด้วยคำนี้แหละครับกักคาริงกุดะแล้วคำต่อมาครับผมคือคำว่าแคตโตบิงกุนะครับผมแคตโตบิงกุนะครับไม่ใช่คัตโตบิงกุนะ คือคำว่า Kattobingu เนี่ยมันก็มาจากคำว่า cat นั่นแหละครับผมซึ่งคำว่า Kattobingu ก็จะเป็นประโยคที่ยูมะเนี่ยเอาไว้พูดให้กำลังใจตัวละครตัวหนึ่งซึ่งก็คือน้องแมวประจำเรื่องอย่างน้องแคทที่นั่นเองครับเวลาที่ต้องให้กำลังใจน้องแคทที่ก็ตะโกนคำว่า Kattobingu เนาะส่วนอีกอันหนึ่งนะครับผมอันนี้ให้กำลังใจไคโตะครับผมไคโตะเนี่ยถือว่าเป็นคู่ปรับชั้นดีของยูมะตั้งแต่ซีซั่น1เลยนะครับที่ว่าเขาทำให้ยูมะเห็นถึงความต่างของพลังแล้วก็กลายมาเป็นพวกพ้องกันในตอนท้ายแล้วทีนี้เนี่ยช่วงจบซีซั่น1ตอนที่ 72 73 ใช่ไหมก็จะมีช่วงการต่อสู้กับไคโตะแล้วทีนี้ไคโตะเนี่ยตอนนี้เขาเหมือนกับบรรลุจุดหมายของเขาแล้วต่อสู้เพื่อน้องชายมาตลอดแล้วแล้วทีนี้ตอนนี้เขาไม่มีจุดประสงค์ที่จะต่อสู้ต่อไปอีกแล้วก็ขอทิ้งการ duel ขณะที่กำลัง duel กับยูมะอยู่ก็กะว่าจะทิ้งการ duel ครั้งนี้ไปเลยก็แล้วกันซึ่งตอนนั้นนะครับยูมะก็จะบอกกับไคโตะนะครับว่าฝีมือของนายมันไม่ใช่ duelist ที่จะมาทิ้งการ duel แบบนี้แล้วก็ไม่ใช่ duelist ที่จะเลิก duel ไปทั้งอย่างนี้นะและคำพูดที่ปลุกให้ไคโตะได้กลับมาต่อสู้กับยูมะต่อนะครับก็คือคำว่า Kattobingu da ซึ่งก็เหมือนเดิมครับผมไม่ใช่คำว่า Kattobingu แล้วเป็นคำว่าไคโตบิงนะครับก็คือเอาชื่อตัวละครมาแทนที่คำว่าคัตโตะแล้วก็ยังคงคำว่าบิงกุไว้นั่นเองครับหรือกระทั่งยูมะเคยเจอหมาอย่างนี้นะครับผมเจอน้องหมาที่กำลังแบบว่าเศร้าสร้อยเหงาหงอยหรือน้องหมาที่ยูมะก็จะมีการพูดคำว่า doggubingu นะครับผมซึ่งเป็นการให้กำลังใจหมาคือเอาคำว่า dog ไปใส่ในคำว่า Kattobingu เอาคำว่าคัตโตะออกไปเอาคำว่า dog ใส่เข้ามาครับทุกคนน่าจะ get โครงสร้างของคำพูดคำนี้แล้วใช่ไหมว่ามันสามารถพลิกแพลงได้อะไรขนาดนี้เลยซึ่งนอกจากยูมะแล้วนะครับก็จะมีตัวละครบางตัวที่หยิบยกคำนี้ไปพูดไปใช้ในบริบทของตัวเขาเองด้วยยกตัวอย่างเช่น Orbital 7 นะครับผมซึ่งอันเนี้ยเป็นหุ่นที่คอยรับใช้ไคโตะมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็มีความซื่อสัตย์สูงมากเวลาที่แบบเห็นท่านไคโตะกำลังต่อสู้อย่างนี้นะตัว Orbital 7 ก็อาจจะแบบมีช่วงได้รับอิทธิพลจากยูมะมาบ้างนะครับเวลาเห็นไคโตะต่อสู้และกำลังตื่นเต้นตื่นเต้นอย่างนี้ก็จะมีคำพูดประมาณว่าโดคิโดคิงกุระซึ่งก็แปลว่าแบบตื่นเต้นแบบหัวใจจะพุ่งทะยานออกมาเลยอะไรประมาณนี้ได้นะครับผมความหมายก็จะเป็นทรงนั้นหรืออย่างในกรณีที่แบบว่าจะไปช่วยท่านไคโตะเวลาท่านไคโตะตกอยู่ในอันตรายนะครับอยู่กับพวกยูมะแล้วพวกยูมะโคโตริหรือกระทั่งพวกชาร์กมีการพูดอะไรกับ Orbital 7 เนาะแม้ว่า Orbital 7 จะไม่ค่อยอยากฟังคำสั่งใครนอกจากคำสั่งของท่านไคโตะอย่างเงี้ยเวลาที่ต้องรับคำสั่งจากคนอื่นเขาก็จะมีคำพูดว่าคาชิโคมาริงกุดะโออิระนะครับคือฉันรับคำสั่งจากคนอื่นมาแล้วเพื่อที่จะไปช่วยท่านไคโตะนะซึ่งคำว่าคาชิโคมาริงกุนะครับมันก็มาจากคำว่าคาชิโคมาริที่ตัวของ Orbital 7 จะพูดในลักษณะกับไคโตะอยู่แล้วนะครับกับการที่ว่ารับคำสั่งของไคโตะแต่เวลาบางทีคำพูดที่มันมีเชื้อมีเซลล์มาจากของยูมะก็จะใส่คำว่าคาชิโคมาริงกุดะอะไรพวกนี้เข้าไปนะครับก็ถือเป็นอิทธิพลอีกอันหนึ่งที่ยูมะมีต่อ Orbital 7 ได้เป็นอย่างดีเลยครับซึ่งนี่ก็เป็นการปรับประยุกต์ใช้นะครับผมกับคำว่า Kattobingu ที่ไปใส่ไว้ในบริบทอื่นได้มีการเปลี่ยนแปลงคำพูดแต่ส่วนใหญ่ท่านผู้ชมจะเห็นว่าไอ ing ช่วงท้ายเนี่ยมักจะยังอยู่นะครับแค่เปลี่ยนคำข้างหน้าเนาะว่าเป็นคำพูดประมาณว่าอะไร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 แล้วก็บิงกุดะซึ่งนี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับใครที่แบบเคยดูภาคเซอามาอย่างยาวนานพบการประยุกต์ใช้คำไหนของ Kattobingu นะครับมีเปลี่ยนแปลงอะไรคำไหนไปยังไงท่านผู้ชมก็คอมเมนต์เสริมกันมาในส่วนนี้ได้อีกทีหนึ่งนะครับทีนี้ในส่วนต่อมานะครับผมหัวข้อสุดท้ายที่ผมอยากพูดก็คือการที่คำพูดเนี้ยมันไวรัลในเนื้อเรื่องนะครับขนาดที่ว่า มีการทำออกมาเป็นการ์ดกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ซึ่งการ์ดที่มีการว่าด้วยเรื่องของคำว่า Kattobingu อย่างเงี้ยมันก็จะมี 3 ใบเท่าที่ผมคัดมาได้นะครับ ซึ่งไอ้3ใบเนี้ยบริบทการใช้คำว่า Kattobingu ก็จะมีความแตกต่างกันออกไปทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละใบเลยครับผม มาเริ่มที่การ์ดใบแรกเลยนะครับ การ์ดใบนี้มีชื่อว่า Kattobingu Challenge ครับผม Kattobingu Challenge เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับ การ์ดกับดักใบนี้นะครับผมเอฟเฟกของมันก็คือว่าเลือกมอนสเตอร์ Exceed 1 ตัวที่โจมตีไปแล้ว แล้วใน Battle Phase นั้นนะครับมอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกจะสามารถโจมตีเพิ่มได้อีก 1 ครั้ง โดยมอนสเตอร์ที่มันสามารถโจมตีได้อีกครั้งด้วยเอฟเฟกของการ์ดใบนี้นะครับ เวลาที่โจมตีเข้าไปเนี่ยจนกว่าจะจบ damage step อีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถใช้เอฟเฟกของมอนสเตอร์เวทมนต์กับดักได้เลย ซึ่งดูจาก artwork แล้วก็เป็นยูมะที่กำลังพุ่งทะยานออกไปนะครับ ซึ่งเอฟเฟกก็ถือว่าโอเคนะครับผมสอดคล้องกับธีมของภาคเซอาดีที่ว่ามันมีเรื่องของการเล่นกับมอนสเตอร์ Exceed อะไรแบบนี้เนาะและการ์ดใบต่อมานะครับผมการ์ดใบนี้คือโอโนมาโทเปียครับโอโนมาโทเปียเป็นการ์ดเวทมนต์ field นะครับผมการ์ดเวทมนต์ field ใบนี้นะครับมีเอฟเฟกอยู่ 3 อย่างเลยนะครับผมเอฟเฟกที่ 1 เลยคือตราบใดที่การ์ดใบนี้อยู่บน field zone ทุกครั้งที่เรามีมอนสเตอร์ชื่อจักรพรรดิความหวังโฮปถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ให้เราวาง Kattobing Counter 1 เม็ดลงที่การ์ดใบนี้นะครับผม <laughs> ชื่อ Kattobing Counter หรือ Kattobingu Counter เลย ซึ่งถ้าเกิดว่าใครดูในชื่อเวอร์ชันของภาษาอังกฤษนะครับก็จะเห็นว่าเขาใช้คำว่า High Five the Sky Counter ครับผมมันก็จะไปตรงกับชื่อภาษาอังกฤษของการ์ดใบเมื่อกี้นะครับซึ่งหมายความว่าในคำว่าการ์ดทางการเนี่ยเขาเลือกที่จะใช้คำว่า High Five the Sky คือประมาณว่าจะพุ่งเข้าไปแตะมือกับท้องฟ้าอย่างเงี้ยก็เป็นความหมายของการทะยานนะครับแต่ว่า High Five the Sky ก็จะมีทรงของการทะยานพุ่งขึ้นไปสูงด้วย กลับมาที่เรื่องของ Kattobing Counter ของการ์ดใบนี้เนาะก็คือวางไว้ และทีนี้เนี่ยเอฟเฟกที่ 2 ของการ์ดใบนี้ก็จะตามมาคือมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของเราทุกตัว พลังโจมตีป้องกันจะเพิ่มขึ้นตาม Kattobing Counter ที่อยู่ที่การ์ดใบนี้ 1 เม็ดคูณ 200 point นะครับเรียกว่าอัญเชิญโฮมเอาไว้สัก 5 รอบอย่างนี้นะครับวาง Kattobing Counter ได้สัก 5 เม็ดมอนสเตอร์บน field ของเราก็เก่งแกร่งแล้ว พลังโจมตีบวก 1,000 กันไปเลย และตามด้วยเอฟเฟกที่ 3 นะครับผม turn ละครั้งเราสามารถถอด Kattobing Counter ออกจากการ์ดใบนี้ไปได้ 2 เม็ดเมื่อถอดออกไปแล้วปุ๊บเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อซูบาบะกากากาโกโกโกหรือโดโดโดนะครับผมอันใดก็ได้นะครับเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง 1 ตัวจากใน deck อัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ครับและการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายที่ว่าด้วยเรื่องของ Kattobingu นะครับผมคือการ์ดใบนี้ครับผู้สรรสร้างแห่งความหวังครับผมผู้สรรสร้างแห่งความหวังเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่านักรบเลเวล2พลังโจมตี 500 ป้องกัน 900 การ์ดใบนี้ก่อนเลยนะครับผมมันมีหมายเหตุเขียนเอาไว้เท่าที่ผมดูการ์ดอยู่นะว่ามันไม่สามารถใช้ในการ duel ทางการได้นะครับก็เป็นการ์ดเก๋ๆทางการที่ออกมาไว้ให้เราดูเล่นได้นะครับแต่เอาไปใช้ในการแข่งทางการไม่ได้ว่างั้นนะซึ่งเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้น่าสนใจครับผมคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้เนี่ยมันถูกอีกฝ่ายหนึ่งทำลายลงสุสานไปได้เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยในช่วง draw phase turn ต่อไปของเรานะครับก่อนที่จะเข้า draw phase นั้นถ้ามีเงื่อนไขว่าเรา life point น้อยกว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะให้เราตะโกนว่า Kattobingu da Ore Kattobingu da Ore Kattobingu da Ore Kattobingu da! Ore เสร็จปุ๊บนะครับก็ให้เลือกการ์ด1ใบจากใน deck ของเราเอามาวางไว้ใบบนสุดของ deck ครับผมซึ่งทุกคนเข้าใจ feel ใช่ไหมเมื่อกี้เหมือนจะมีช่วงที่ผมพูดไว้ในตอนแรกนะครับว่าบริบทของบางครั้งที่ยูมะเขากำลังเสียเปรียบกำลังจะไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยเขาจะมีช่วงที่ตะโกนคำนี้ออกมานะครับว่า Kattobingu da! Ore เสร็จปุ๊บเขาก็จะจั่วการ์ดขึ้นมาได้การ์ดพลิกเกมอย่างนี้เนาะซึ่งการ์ดใบนี้มันก็จะสื่อความหมายประมาณนั้นได้นั่นแหละครับว่าเรากำลังจะเข้า draw phase นะและ life point เราน้อยกว่าอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะเราก็จะสามารถเลือกการ์ด1ใบจากใน deck เอามาวางไว้ใบบนสุดของ deck เพื่อให้เราจั่วได้การ์ดที่เราต้องการนั่นเองครับก็เป็นเหมือนกับว่าการ์ดที่ส่งผลไปยังเรื่องของเอฟเฟกต์จั่วเทพแต่ผมชอบเงื่อนไขมากครับผมเราต้องมีการตะโกนด้วยนะ Kattobingu da! Ore นะครับก็เลยเป็นประเด็นมั้งว่าทำไมเนี่ยการ์ดใบนี้ถึงไม่สามารถเอาไปใช้ในการ duel ทางการได้นะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของคำพูดติดปากของยูมะนะครับผมวลีเด็ดคำว่า Kattobingu da! Ore นะครับผมท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมไม่น่าเชื่อเลยเนาะคำพูดคำเดียวแม่งเอามาทำคลิปเป็นเรื่องเป็นราวได้ขนาดนี้นะซึ่งเป็นคำพูดติดปากของยูมะที่ติดหูหลายๆคนแน่นอนนะครับแล้วก็ในความหมายในเชิงของปรัชญาการต่อสู้ในเชิงของตัวตนของสึคุโมะยูมะคำพูดนี้ถือเป็นคำพูดที่เป็นเรื่องเป็นราวนะครับผมสามารถเอามาใช้อธิบายตัวตนของยูมะได้เป็นอย่างดีเลยครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นที่ผมหยิบยกมาพูดคุยให้ฟังในคลิปนี้เนาะก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ